หลังจากที่ได้ดูร้อยตำรวจเอกหน่อยร้องเพลงไปแล้ว ก็ถึงเวลาของร้อยเอกสมจิต มาดูกันครับว่าตำรวจหรือทหารจะเป็นฝ่ายชนะ
สองมือคนจนจะทนเพื่อเจ้า เพื่อความรักสองเราพี่ขอเอาหัวใจเดิมพัน เดินทางจากนามาขายแรงงานหวังว่าสักวัน ฝันเราคงเป็น จริง ขอเอาแรงกายและใจมุ่งมั่น เสียเหงื่อเพื่อน้องทุกวันเขาทำงานขายแรงแย่งชิง เหนื่อยกายก็ทนเพื่อคนรักจริง ขอเพียงยอดหญิงอย่าทิ้งพี่ไปกลางคัน ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์เดินบุกเดินลุยทุกวัน เปลี่ยนแรงเป็นเงินเผชิญกับความร้าวรานจะไปให้ถึงความฝัน ฝันถึงงานวันแต่ง ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้าง ได้โปรดถนอมใจนางอย่าจืดจางระวังแก้มแดง รักจริง อย่าให้ใครชิงตำแหน่ง เก็บรักษาแก้มแดงรอนักมวยจะไป แต่งงาน ขอบคุณครับ
บอกให้อ่อนข้ออ่อนข้อ
โอ้ยผมเวลาแตะตัวดาวมาแล้วเนี่ย
ก็มีเหมือนกันแหละไม่ใช่ไม่มี
บอกแล้วถ้าเป็นลิเกเปิดหัวมาผิดอย่างนี้เราก็ไปกันหมดแต่ทั้งคณะ
ก็บอกแล้วไง พูดผิดไหมล่ะบอกว่าให้ดูนะพวกกลุ่มดาวทั้งหลายอะตั้งแต่ซ้อมแล้วเห็นเพี้ยนทุกตัว
ไม่ใช่ว่าแต่ว่าเพี้ยนเนี่ยสมจิตเพี้ยนไม่มาก
ไม่มากนิดหน่อย
ถ้าพูดกันง่ายๆเลยคือเพี้ยนไม่มากไม่เหมือนนั่น
วันนี้ทีมนี้เพี้ยนหลอกกรรมการชุดแรกคอยดูครับ
แต่สมจิตวันนี้เสียงออกมาไม่ใสไง
สูสีนะ
อันแน่ผู้กองยิ้มแล้วอะยิ้มออกแล้ว
แต่ผู้กองดีกว่านิดหนึ่ง
ทำไม
มีลำมีอะไรสวย
ทำไมไม่ลำเราเมื่อกี้
สองมือคนจนจะคนจะสนุกยังไงล่ะครับ
มันก็ดูยังไงอยู่นะพี่ลงต้องลำไปด้วย
แต่ไม่รู้อ่ะผมดูว่าเขาเหนือกว่านิดหนึ่งเขาลำไง
เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบกันแล้วกันนะคะ
เอาล่ะครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมงั้นเชิญผู้กองมาเลยครับ เอาละผู้กองตำรวจเจอกับผู้กองทหารวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับคณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ
คำถามสูตรฮอตยังคือทอดแต่กอดบ่ได้เคยถามหยอกกันมวนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขา
ความรู้ต่ำแรงงานก็ราคาถูก อดทนปนทุกข์เดินบุกเดินลุยทุกวัน
ถ้าพร้อมแล้ว ชูป้ายครับ
ทอง
ยินดีด้วยรับไป 5,000 บาทยินดีด้วยครับ วันนี้สูสีนะผู้กองทั้งสองคนสูสีอย่างที่คณะกรรมการบอกแต่ที่แน่ๆคนหนึ่งมาไกลครับมาจากบุรีรัมย์เลยทีเดียวอีกคนหนึ่งมาจากปากช่องนะแล้วกลับไปบ้านบ้างป่ะกลับไปบุรีรัมย์บ้างป่ะ
กลับไปครับน้องหงนี่ไม่ไกลจากบ้านผมตอนนี้เป็นร้อยตำรวจเอกหญิง
ใช่
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวให้พ่อผมจัดการให้เลยพ่ออยู่สภ.หนองหงเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
ครับ
พ่อคุณพ่อเป็นตำรวจเหรอครับ
ติดคุกอยู่นั่นครับติดคุกอยู่นั่นครับ
ยังไงก็ฝากพ่อ
ฝากผู้กองไว้
นี่ครับถ้าเรื่องของคุณพ่อครับ
ยังไง
อยู่อำเภออะไรนะ
น้องหง
น้องหงคุณพ่อของดาวเหรอครับ
ไปที่โรงพักปากน้ำใครๆก็ไหว้หมด
อุ้ยพ่อเป็นยศใหญ่พลเอก
ครับครับ
ทำไมไหว้อะถูกเลยพ่อเขาเป็นที่น่านับถือก็เลยไหว้กันทุกคนเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ไป แต่ว่าพ่อลุงรงอายุ 80 แล้วนะ 82 แล้วนะ นี่
ทำไมแข็งแรง
แรงฮะ
เต็งร้อยเต็งร้อย
เยี่ยมสมพรปาก
แต่หายแล้วแต่แกหายแล้ว
เฮ้ยตลกตลกไม่เอาจริง นะสำหรับนักร้องคนต่อไปของเราเธอเป็นนางโชว์มาจากพัทยาเลยครับ
คนนี้ตั้งแต่เดินออกมามันแน่นอนดูท่าทางอ่ะ
เคยเจอลุงรงไหม
ไม่เคย
โอ้นี่ไอวีสบายนะคนแรกเลยนะ